สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเรียนรู้กับอ้ายวีระคนชัยภูมิ มาเบิ่งมาชมวิธีการชงดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันเฮาสิเอาดอกสด หรือเฮาสิเอาดอกแห้งก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮาสามารถเอาได้ทั้งสดทั้งแห้งนะครับ เอาประมาณ 7 ถึง 10 ดอกนะครับ สำหรับดอกแห้ง 3 4 5 6 7 8 9 10 เอา 10 ดอก ใส่แก้วลงไป สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาเรียนรู้นำ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดรูปหัวใจ และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้ผู้อื่นเพิ่นได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนำกัน เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กันเด้อทุกคนเด้อ นี่น้ำต้มเฮาต้มเสร็จต้มร้อนๆ นะครับ แล้วก็เทลงเลย มันฮ้อนนะครับ น้ำมันฮ้อนเลย เฮาจะเอาช้อนมาสงมาจังซี่ก็ได้นะครับเด้อ มาคนซี่ก็ได้ หรือบ่คนก็ได้นะครับ อันนี้คือสูตรสายตาใสปิ๊งนะครับ สายตาใสปิ๊ง ประโยชน์สรรพคุณของดอกอัญชันนี่สุดยอดมากๆ เลยครับเด้อ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง ป้องกันสมองเสื่อม ป้องกันอัลไซเมอร์ และยังช่วยป้องกันยับยั้งเส้นเลือดสมองตีบได้อีกเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับสูตรกินดอกสดนะครับ ให้เฮากินตอนเช้า 3 ถึง 4 ดอกพอนะครับ 3 ถึง 4 ดอกพอ เฮากินลักษณะนั่นคือบำรุงสมอง ป้องกันสมองเสื่อมนะครับ แต่ถ้าเฮาชงน้ำร้อนดื่มกินแบบนี้ ให้เฮากินตอนกลางคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก่อนสินอนนี่นะครับ เฮาทำกินเลย ให้กินครั้งละหนึ่งแก้วพอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก่อนนอนนะครับ และจะช่วยให้เฮานี่นอนหลับสบายดีพร้อม ถ้าต้องการบำรุงสายตา นี่ เฮาบีบน้ำมะนาวลงไปนำนะครับ นี่ น้ำมะนาวลงไปด้วยหนึ่งซีกพอเด้อ อย่าเอาหลายนะครับ อย่าเอาหลาย เอาส่ำนี้พอ กับแก้วหนึ่ง เอาซีกหนึ่งนะครับ สำหรับน้ำมะนาว ท่านผู้ชมเห็นบ่ พอเฮาบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ สีของดอกอัญชันจะกลับกลายเป็นสีอื่นเลยนะครับ หว่างหั้นเป็นสีม่วง บัดนี้จะเป็นม่วงอีกคนละม่วงนะครับ และก็ให้เฮาดื่มกินในขณะที่มันกำลังอุ่นๆ นะครับเด้อ เนี่ย สำหรับสูตรนี้นี่บำรุงสายตาพร้อมนะครับ บำรุงสมอง ป้องกันสมองเสื่อม ป้องกันอัลไซเมอร์ และช่วยบำรุงสายตานะครับ และยังช่วยป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบได้อีกด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์สรรพคุณของดอกอัญชันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอ้า สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นำ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนอ้ายวีระคนชัยภูมิด้วยดีตลอดมา จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่าน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนำก็ขอให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และประสบผลสำเร็จในด้านโชคลาภตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮากินในอุ่นๆ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงิน 100 ล้านกันสู่ผู้สู่คนนะครับ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม